ท้าวไซย คำเลาะทีวีวันนี้หากินรอบดึกครับเป็นมนุษย์ค้างคาว คืนวันที่สองเมษายนหกสี่ครับวันนี้ผมได้ข่าวว่าสกลนคร ได้ทำสิ่งที่ผมคิดฝันมานานปีเดือน กันยายนวันที่ยี่สิบเจ็ดผมไปที่เชียงรายไปร่วมงานบุญให้อาจารย์ถวัลย์ดัชนีกลับกลับลงมาที่กรุงเทพก็เพื่อนก็พามาที่คลองโอ่งอ่างปรากฏว่ามันสะใจผมมากเลยผมเลยอยากให้เห็นที่สกลนครวันนี้มีคนบอกว่าอยู่ที่บ้านยายทองคำมีการทำรูป Wall Street Art น่าจะเป็นแห่งแรกของสกลนครก็เลยตามมาดูรอบดึกปกติผมจะไม่หากินกลางคืนผมจะหากินกลางวัน <laughs> เออชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อธีรยุทธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออคุณธีรยุทธ์นะชื่อเล่นชื่อเล่นว่า
ครับผม ชื่อเติ้ลครับ
วันนี้เออเห็นบอกว่าวันนี้เห็นยิปซีบอกมาว่ารูปผาแดงนางไอ่ก็จะไม่ใช่แบบโบราณโบราณแต่ว่ามีคอนเซ็ปต์แบบใหม่อันนี้ผมอยากอยากฟังมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองอธิบายให้คร่าวๆกันนะครับ
ใช่ครับ ก็ คือคือผมผมเคยได้ยิน story นี้มาตอนที่ผม เดินทางจากกรุงเทพผ่านผ่าน ที่เนี่ยครับแล้วก็จะไปที่บึงกาฬ
ครับผม อ๋อ
ก็ อาจารย์จากศิลปากรก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมี อ่าเรื่องเล่าของนะผมก็ฟังมาแล้วก็พอดีได้ติดต่อมาจาก
อืมครับผม
อ่า ราชภัฏนะครับว่าอยากจะทำโปรเจกต์อ่า
ครับผม
mural art อ่าอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออถ้ามาทำกันละ ผมว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรกันผมคิดว่าเฮ้ยเราเล่าเรื่องนี้ดีกว่า
ผาแดงนางไอ่
ผาแดงนางไอ่ครับผมว่ามันเป็น story ที่ที่ดีแล้วมันเป็น story ที่น่าจดจำนะฮะแล้วก็
อืมครับ
พอดีจังหวะที่เราพวกเรามีกันแปดคนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบ่งแบ่งแต่ละคน อ่า เลือก character เลือกจังหวะของช่องที่เหมาะสมกับการ การเล่าเรื่องว่าใครได้อะไรอย่างผมนี่ได้
ครับ
ได้พญานาคตอนโกรธตอนเสียใจ
พญานาคตอนโกรธ
โกรธและเสียใจที่อ่าลูกเขาอะครับโดน
ลูกลูกเขาตายว่างั้นเถอะ
ลูกเขาตายฮะก็เลย
อันนี้อันนี้เป็นหัว
ก็เป็นพญานาคครับแต่ว่าแส้ดงอารมณ์ที่ว่าทั้งโกรธ
โอ
โกรธฉุนเฉียวแล้วก็ ใจ ก็เศร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะก็แบ่งเป็นหลายๆอารมณ์อยู่ในในภาพเดียวกันคือผมพยายามเล่าเรื่องในรูปเดียว
ครับ รูปเดียว
อ่ะฮะเล่าตอนของผมในรูปเดียวมีทั้ง ทุกข์มีทั้งเสียใจมีทั้งเหม่อลอยมีทั้งโกรธมีทั้ง
ครับผม
การแบบ
โถมพาผมถาโถมไปด้วยความทุกข์ใจ
ใช่ครับนะฮะ
ทั้งทีทั้งโกรธเครียดแค้น
ครับผม
ผิดหวัง
นะฮะ
อ่า
แต่ว่าแสดงออกมาในรูปแบบสไตล์ผมที่เป็น
ครับครับครับ
เขียนรูปขาวดำอะไรแบบนี้ครับ
ดูดูรูปงานศิลปะเขาไม่ให้ดูผ่านผ่านนะเขาให้ดูแล้วพินิจพิจารณานะเพราะฉะนั้น ผมเห็นเนี่ยอึ้งเลยเขาบอกเล่าลือกันไปแล้ว ว่าเนี่ยมีรูปงานศิลปะที่เราจะต้องมาศึกษา ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้นะมันอาจจะกลางคืนเนาะแต่ถ้ากลางวันเดี๋ยวท่านท่านมาดูอันอันนี้อันนี้เฉพาะตอนพญานาคเกิดอารมณ์
ใช่ครับ
ระทมทุกข์
ใช่ครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก
ใน นี่คล้ายๆกับเป็นพญานาคเหมือนกันไหมครับ
อันนี้ครับอ่าน่าจะเป็นท่อนเนี้ยฮะที่เป็นพญานาคนี่กำลังแบบ
โอ้โอ้อ่ะ
นี่ครับ present หน่อยครับนี่ครับนี่อันนี้ศิลปินอยู่นี่ครับอ่านี่ศิลปินครับ
โอ้จับเชิญเลย ชื่อชื่อคุณอะไรครับคุณอะไร
ฟิลครับชื่อฟิลครับ
คุณฟิลครับ
ฟิลฟิลฟิล
คุณฟิลได้ตอนอะไรครับ
คุณคุณฟิลทำไมหน้าตาหล่อเหมือนผมเลย
เฮ้ยโอ้
<laughs> นี่คุณฟิลได้ตอนไหน
เอ่อ
อ่านี่เป็นหัวพญานาคตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออลองลองอธิบายฟังไปใกล้ๆหน่อยไปใกล้ๆหน่อยเออ
ผมก็
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เล่าอะไรเป็นพิเศษนะแต่ว่าผม
อ่า
มันได้เมืองบาดาลอะไรเงี้ย
คิดคิดว่าอยู่ในเมืองบาดาล
เหมือนผมแบบใช่ใช่อยู่ในเมืองบาดาลแบบอารมณ์แบบเป็นเป็นเมืองบาดาลทั้งหมดเลยแล้วก็มีแบบตัวหลักก็เป็นพญานาค
อ๋อ อ่า อ๋อ
ทรงพลังอะไรเงี้ย เก๋ดูหน้าเกรงขามอะไรเงี้ยแต่แบบ
อยู่ อืมอยู่เมืองบาดาลใต้บาดาลนี้จินตนาการว่าควรจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
เอาถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนั้นออกมาแล้วฝั่งโน้น ท่านผู้ชมครับอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ ส่งความสุขลงไปในผืนผนัง Wall Street Art แห่งแรกของสกลนครที่ซอยยายทองคำชื่อคุณอะไรครับ
อ้ำครับ
เออคุณอ้ำเออคุณคุณอ้ำวาดอันนี้เสร็จหรือยังครับ
ยังครับใกล้แล้วครับเดี๋ยวมี
เออคอน concept อะไร concept เออวาด
จริงไม่มีคอนเซ็ปต์เลยครับอยาก
ครับ
เขียนชื่อชุมชน ด้วยให้คนมาถ่ายรูป
ชื่อชุมชนอันนี้เป็นกลาง
กลางครับจริงๆผมจะเขียนว่าคุ้มคุ้มกลาง
โอ้โอ้โอ้คุ้มกลางธงชัยโอ
ครับแล้วก็จะมีเขีย้นสกลนครเป็นอักษรภาพที่ผมร่างไว้แล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
อืมเพ้นไหมหรือว่าสีสเปรย์
จบงาน นี้ก็เป็นสีสเปรย์ครับ
โอ้ คุ้มกลางธงใส่คำเลาะ
ไปคำเลาะ
เดี๋ยวใส่ใส่คำเลาะ
คำเลาะน้อยๆก็ได้
ชื่อผม ชื่อผม
ไหว ไม่ใหญ่ก็ได้
แล้วตัวนี้แหละครับ หัวใจของผมนั้นมันสีคราม อยากบอกคนงามสีครามเป็นสีสกล หากใครเยี่ยมเยือน แล้วจะสุขใจล้น สีเมืองสกล นั้นคือสีคราม หัวใจของผมนั้นมันสีคราม